เวียดนาม เขาจะมีรถไฟความเร็วสูง วิ่งตั้งแต่เหนือลงใต้กันแล้วนะฮะอดใจรออีกไม่เกิน 8 ปีเท่านั้น และนี่อาจจะเป็นรถไฟความเร็วสูงทำมาทำไปอาจจะแซงชนะสร้างเมืองไทย เมืองไทยยังไม่มีรถไฟฟ้าที่เสร็จสมบูรณ์กันสักทีหนึ่งโดยเฉพาะรถความเร็วสูงนะครับ ท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้ก็ถือว่าฮือฮาสำหรับประเทศเวียดนามนะครับ เพราะว่ารัฐสภาของประเทศเวียดนามนั้นได้ลงมติเป็นที่เรียบร้อย ผ่านอนุมัติโครงการสร้างรถไฟความเร็วสูง เชื่อมจากภาคเหนือถึงภาคใต้ วิ่งตั้งแต่กรุงฮานอย ซึ่งเป็นเมืองหลวงของเวียดนาม ลงไปถึงโฮจิมินห์ซิตี้ซึ่งเป็นเมืองเศรษฐกิจยักษ์ใหญ่เบอร์หนึ่งทางภาคใต้ของเวียดนามครับ เรื่องนี้ก็บอกยอมรับตรงๆเลยนะครับว่าเป็นความฮือฮาเป็นสิ่งที่ประชาชนชาวเวียดนามเนี่ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าเขาต้องเดินทางจากฮานอยลงไปโฮจิมินห์ซิตี้เนี่ยใช้เวลา 35 ชั่วโมง คือมันเกิน 1 วันนะ จากเหนือลงใต้เกิน 1 วันบ้านเรานี่เหนือลงใต้เชียงใหม่ลงไปถึงต่ำโทษนะใต้สุดของทางภาคใต้เนี่ย700 กว่ากิโลเมตรเนี่ยยังไงก็ไม่เกิน 1 วัน ถ้าแข็งแรงขับกันจริงๆถูกไหมฮะแต่นี่เขาเกิน 1 วันนะฮะและในที่สุดรัฐสภาเขาลงมติอย่างนี้ ก็ทำให้คนเวียดนามรู้สึกว่าดีใจขึ้นมากันเลยแล้วครับว่าในที่สุดต่อไปนี้การเดินทางก็ดี การไปเยี่ยมญาติก็ดี การพักผ่อนท่องเที่ยวก็ดี การขนส่งสินค้าโลจิสติกอะไรต่างๆ ก็ดี และโดยเฉพาะยิ่งกลุ่มทุนต่างประเทศที่เป็นโรงงานแบรนด์ชั้นนำเนี่ยนะฮะจะได้ขนส่งสินค้าชิ้นส่วนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยขึ้นเหนือลงใต้เนี่ยจะประหยัดเวลามากขึ้นกว่าถึง 6 เท่านะครับเรื่องนี้พอลงออกมาก็ปรากฏว่าต่อไปเนี่ยเวียดนามเขาจะมีรถไฟความเร็วสูง 67,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนี่คือโครงการนะฮะถ้าตีเป็นเงินไทยทุกวันนี้เอา 35 ก็ประมาณเป็นโครงการที่มีมูลค่าสูงทีเดียวครับ 2.35 ล้านล้านบาทนะฮะจะวิ่งกันตั้งแต่สถานีแรกเลยคือกรุงฮานอย และไปจบสถานีสุดท้ายที่โฮจิมินห์ซิตี้นะครับอย่างที่บอกไปเนี่ยนะครับว่ามันจะประหยัดเวลาถึงปัจจุบันถึง 6 เท่ากว่า คือเดี๋ยวนี้การเดินทางโดยรถยนต์นะครับไม่ว่าคุณจะกลับจากฮานอยไปโฮจิมินห์โฮจิมินห์ขึ้นฮานอยเนี่ยนะฮะต้องมีอย่างน้อย 35 ชั่วโมง อันนี้ไม่รู้ว่าแวะหรือไม่แวะนะฮะ มันอาจจะแวะก็ได้ ซึ่งต้องใช้เวลาถึง 35 ชั่วโมง แต่พอมีรถไฟความเร็วสูงในอีกประมาณ 8 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับจะเดินทางแค่ 5 ชั่วโมงครึ่ง ประหยัดไปถึง 6 เท่า ทีนี้วิ่งขึ้นวิ่งเหนือไปกลับภายในเกิดขึ้น 1 วันก็ทำได้ นะฮะขณะที่ปัจจุบันเนี่ยนะครับไปกลับต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 3 วันนะฮะรถไฟความเร็วสูงตรงนี้นี่นะครับสเปคออกมาเป็นที่เรียบร้อยของเวียดนามนะฮะคือจะเป็นรถไฟความเร็วสูงที่ทำได้ถึง 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะอาถามท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมคิดว่ารถไฟความเร็วสูงระหว่างประเทศไทยกับเวียดนามเนี่ยประเทศไหนจะสร้างเสร็จก่อนกันส่งเลยนะครับ รถไฟความเร็วสูงเทียบระหว่างประเทศไทยกับประเทศเวียดนาม ประเทศไหนจะสร้างเสร็จก่อนกัน ถ้าใครคิดว่าไทยสร้างเสร็จก่อนพิมพ์ไทย ถ้าใครคิดว่าเวียดนามสร้างเสร็จก่อนพิมพ์เวียดนามแล้วส่งมาเลยนะฮะ รถไฟความเร็วสูงสเปคของทางเวียดนามที่เขาเคาะกันเอาไว้นี่นะฮะคือต้องวิ่งได้ถึง350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับและแน่นอนครับว่าด้วยระยะทางจากเหนือลงมาใต้มันก็จะต้องผ่านอะไรครับเขตอนุรักษ์ป่าไม้นะครับประชาชนหมู่บ้านบ้านเรือนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าก็จะมีผลกระทบแหละนะครับกับประชากรที่อยู่ในเส้นทางตรงนี้ 120,000 คนตามเส้นทางรถไฟความเร็วสูงของเวียดนามนะครับแล้วก็จะวิ่งผ่านทั้งป่าอนุรักษ์แห่งชาติผ่านไร่นาข้าวเป็นจำนวนมากของเวียดนามนะครับเรื่องนี้เนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมของเวียดนามออกมาบอกเลยนะครับว่าอ่ะพอขั้นตอนมันผ่านรัฐสภาเวียดนามอนุมัติให้สร้างเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับไอ้เจ้ารถไฟความเร็วสูงของเวียดนามเนี่ยก็จะเริ่มลงมือก่อสร้าง 2027 เนี่ยเขาไม่ใช่แค่ยกมือผ่านเฉยๆรายละเอียดมีครบนะฮะตอนนี้ 2024 จะเริ่มลงมือก่อสร้าง 2027 ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็อีก 2 ปีเริ่มสตาร์ทขุดกันเลยนะครับแล้วก็จะสร้างเสร็จภายในปี 2035 นั่นหมายความว่าอะไรครับ 27 28 29 30 31 32 33 34 35 เขาจะใช้เวลาในการก่อสร้างทั้งหมด 8 ปี นับตั้งแต่ปี 2027 เป็นต้นไป 8 ปีเสร็จนะครับและโครงการนี้นะครับต้องถอยกลับไปครับว่าแล้วเขาศึกษามานานไหมเขาใช้เวลาศึกษาถึง 18 ปีเต็มๆว่าเขาอยากจะมีรถไฟฟ้าความเร็วสูงสักเส้นหนึ่งเนี่ยนะครับต้องศึกษาแล้วศึกษาอีกผ่านแล้วไม่ผ่านแล้วก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะใช้ 18 ปีเต็มแต่อย่างน้อย เขาก็เคาะผ่านแล้วถึงถามท่านผู้ชมนะครับว่ารถไฟความเร็วสูงระหว่างประเทศไทยกับประเทศเวียดนามท่านผู้ชมคิดว่าประเทศไหนสร้างเสร็จและได้ใช้ก่อนกัน ถ้าคิดว่าเวียดนามพิมพ์เวียดนามถ้าคิดว่าประเทศไทยพิมพ์ประเทศไทยนะครับที่รถไฟความเร็วสูงของเวียดนามเนี่ยจะวิ่งทั้งหมดเนี่ยนะฮะ 1,500 กิโลเมตรโอ้โห ก็จากฮานอยลงมาโฮจิมินห์เนี่ยวิ่งจากเหนือลงมาใต้นี่นะฮะ 1,500 กิโลเมตรมีทั้งหมดกี่สถานีรู้ไหมฮะ23 แห่งที่จะวิ่งผ่านทั้งจังหวัดและหัวเมืองชุมชนใหญ่ๆแต่เขารวมละ 23 แห่งนะครับ23 แห่งจะวิ่งผ่านทั้งหมด 20 จังหวัดและหัวเมืองขนาดใหญ่นะฮะและโครงการนี้จะใช้เวลาคืนทุนให้กับรัฐบาลของเวียดนามเนี่ย33 ปี 6 เดือนตอนนี้เขาบอกเลยครับ 1 อะไรจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับเวียดนาม 1 การเดินทางของพี่น้องประชาชนจากเหนือลงใต้และใต้ขึ้นเหนือจะสะดวกและประหยัดค่าใช้จ่ายและเวลาถึงกว่า 6 เท่าจากชีวิตที่เคยเดินทางไม่ต่ำกว่า 35 ชั่วโมงต่อ 1 ขาในการจะขึ้นหรือลงก็แล้วแต่นั้นประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งโอกาสใช้ชีวิตมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น 2 การท่องเที่ยวสำคัญที่สุดของเวียดนามเลยครับทีนี้การท่องเที่ยวในเส้นทางแต่ฮานอยแน่นอนครับว่าน่าจะต้องมีหนึ่งในสถานีนั้นคือสถานีดันนัง แหล่งท่องเที่ยวสำคัญตรงภาคกลางแล้วก็ลื่นไหลไปกระทั่งจนถึงโฮจิมินห์ซิตี้ซึ่งเป็นเมืองเศรษฐกิจยักษ์ใหญ่ 3 ก็คือระบบโลจิสติกการขนส่งสินค้าจากเหนือลงใต้จากใต้ลงเหนือท่านผู้ชมนะฮะถ้าใครไปเวียดนามจะรู้นะครับ ฮานอยก็มีนิคมอุตสาหกรรมสารพัดสารเพเยอะแยะมากมายโฮจิมินห์นี่ไม่ต้องพูดถึงครับเขาเรียกว่า Mega Economic City ของเวียดนามคือเป็นเมืองเศรษฐกิจที่ยักษ์ใหญ่และมีวัฒนธรรมที่ผสมผสาน ทั้งตะวันตก วัฒนธรรมอเมริกัน วัฒนธรรมของเวียดนาม วัฒนธรรมของอาเซียน ก็จะอยู่ที่ทางฝั่งของอะไรฮะโฮจิมินห์ซิตี้เยอะนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น game changer เลยฮะสำหรับรถไฟฟ้าความเร็วสูงของเวียดนามนะครับ และนอกจากนี้ก็คือรู้ไหมฮะการส่งสินค้าโลจิสติกจากฮานอยถึงโฮจิมินห์เหนือลงใต้ทุกวันเนี่ย แพงมาก แพงกว่าส่งสินค้าจากเวียดนามไปสิงคโปร์ฮะนี่คือการเปรียบเทียบให้เห็นเลย เพราะฉะนั้นพอตรงนี้สร้างเสร็จเนี่ยจะกลายเป็นถูกมากเลยครับ ถูกกว่าการส่งสินค้าจากประเทศเวียดนามไปยังสิงคโปร์นะฮะถามว่าโครงการนี้ตั้ง 2.35 ล้านล้านเนี่ยกู้ไหมก็ต้องกู้แหละครับนะฮะรัฐบาลเวียดนามเขาออกมาเปิดรายละเอียดเลยนะว่าการกู้ก็ไม่เกิน 30% นะครับก็คือจะกู้ประมาณ 73,500 ล้านบาท จากมูลค่าโครงการทั้งหมดถึง 2.35 ล้านล้านนะครับมีทั้งกู้ในประเทศ แล้วก็เป็นความช่วยเหลือทางการเงินจากสถาบันการเงินจากทางต่างประเทศนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ต้องยินดีด้วยนะครับ และผมเชื่อว่าท่านผู้ชมถ้าต่อไปเดินทางไปเที่ยวเวียดนามเนี่ยนะฮะไม่ว่าคุณจะไปเข้าโฮจิมินห์ก่อนแล้วอยากจะขึ้นไปเที่ยวฮานอยเนี่ยต่อไปก็แค่ 5 ชั่วโมงครึ่ง ไม่จำเป็นต้อง 35 ชั่วโมงทางรถ ไม่จำเป็นที่จะต้องนั่งเครื่องบินนะครับ ซึ่งเครื่องบินเนี่ยนะฮะก็ต้องใช้เวลาอีกประมาณร่วมๆอาจจะมีประมาณชั่วโมงหรือว่า ชั่วโมงครึ่ง แต่พอรถไฟความเร็วสูงที่นี่ 5 ชั่วโมง แวะตาม เส้นทางสถานีทั้งหมด 20 สถานีได้อย่างสบายๆนะครับ ลองดูกันนะครับว่าท่านผู้ชมนั้นตอบเห็นกันอย่างไรบ้างนะฮะ เวียดนาม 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 100%เวียดนาม เวียดนาม เวียดนาม ไม่คิดว่ารถไฟความเร็วสูงเมืองไทยจะสร้างเสร็จและได้ใช้ก่อนเวียดนามมาเลยเหรอครับ นี่เราก็สร้างกันมาถึงตรงอะไรตรงโคราชกันแล้วให้ต่อขึ้นมาเพียบเลยนะฮะแต่ ยังรอรถรอนะสัญญา ตัวสถานีรถไฟฟ้าทางคู่ตัวสถานีรถไฟเขาก็ทางคู่ขึ้นมาเรียบร้อย น่าจะมีรถไฟความเร็วสูงวางอยู่ตรงนั้นด้วยนะฮะแต่อันนี้ของเวียดนามก็ใช้เวลาในการสร้างเสร็จจนถึงทั้งปี 2000 เท่าไหร่ฮะ 2030 นะครับถ้าจำไม่ผิด นั่นแหละครับ 2035 นะครับงั้นตอบได้นะฮะท่านผู้ชมคิดว่ารถไฟความเร็วสูง ประเทศไหนสร้างเสร็จได้ใช้ก่อนกัน ระหว่างเวียดนามกับประเทศไทยนะครับถ้าใครคิดว่าเวียดนามสร้างเสร็จก่อนได้ใช้ก่อนพิมพ์เวียดนามครับถ้าใครคิดว่าไทยสร้างเสร็จก่อนได้ใช้ก่อนเวียดนามก็พิมพ์ไทยนะฮะแล้วส่งมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ